ธรรมะสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ พระเนี่ยนะจะมา ทำคลิปนะครับบอก เกี่ยวกับอาบัติสังฆาทิเสสคร่าวๆให้พอเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับสังฆาทิเสสเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด13ข้อนะครับผมนะฮะข้อแรกเนี่ยนะครับนะข้อแรกเนี่ยก็คือห้ามให้ภิกษุเนี่ยจงใจ หรือแกล้งให้น้ำอสุจิเคลื่อน จงใจ ถ้าจงใจก็คือเหมือนเรา ช่วยตัวเอง ช่วยใช้มือช่วยตัวเอง นะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าอาบัติสังฆาทิเสสนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่ง นะครับก็คือ เราไม่ได้ใช้มือสมมติว่าเราไปเจอผู้หญิงสวยที่เดินผ่านแล้วเราเกิด มีอารมณ์อ่ะแล้วเราอาจจะแบบแกว่งหรืออาจจะถู กับสบงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับให้แล้ว ทำให้น้ำ ทำให้สำเร็จอ่ะ สำเร็จความใคร่อ่ะนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าอาบัติสังฆาทิเสสนะครับผมนะฮะส่วนข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยก็คือ ห้ามภิกษุ จับต้องกายหญิงไม่ว่าจะรู้เดียงสาหรือว่าไม่รู้เดียงสาอันนี้ก็ห้ามนะครับถ้าจับ จงใจจับนะครับจงใจที่จะแตะตัวเขาก็ถือว่า ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับส่วนข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือห้ามภิกษุ พูดจีบหญิง พูดจีบหญิง ก็ไม่รู้อ่ะพูดจีบหญิงยังไงก็ได้ให้มันเป็นการ จีบแล้วทำให้ ฝ่ายผู้หญิงอ่ะ รู้ว่าภิกษุกำลังจีบเราอยู่นะครับอันนี้ ภิกษุรูปนั้นก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับผม ส่วนข้อที่4นะครับข้อที่4เนี่ยก็คือห้ามให้ภิกษุเนี่ยชวนหญิง มีเพศสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะชวนพูดคุยหว่านล้อมในด้านใดก็ตามทำให้ ฝ่ายผู้หญิงเขารู้ ว่าเราเนี่ยกำลังจะชวนมีเพศสัมพันธ์นะครับ ถ้าเขารู้ รับรู้ได้ว่าเราชวนเนี่ยก็ถือว่าภิกษุรูปนั้นก็คือต้องอาบัติ นะครับ แต่ถ้า เราแซวไปแล้วหรือพูดไปแล้วแล้ว ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ยังไงอะ ไม่เข้าใจ ผู้หญิงไม่เข้าใจว่าพูดอะไรวะไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่า ไม่อาบัติสังฆาทิเสสนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงรู้เนี่ย ก็เท่ากับ ภิกษุรูปนั้นเนี่ยก็คือต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับส่วน นะฮะข้อที่5นะครับผมข้อที่5เนี่ยก็คือ ห้ามภิกษุ ชักสื่อให้ ชายหญิง เป็นผัวเมียกัน ก็หมายถึงว่า เป็นอะไรอะพ่อสื่ออ่ะห้ามภิกษุเป็นพ่อสื่อหรือว่าเป็นสะพานเชื่อม ให้เขาเนี่ยได้มาคบกันหรือว่า เป็นแฟนกันหรือแค่คุยกัน แม้แต่แค่เขาคุยกันแค่คืนเดียวนะครับก็ภิกษุรูปนั้นถือว่าอาบัติสังฆาทิเสสเลยนะครับผมนะครับอันนี้คือข้อที่5ส่วนข้อที่6นะครับ ข้อที่6คือห้ามภิกษุ สร้าง กุฏิด้วยการขอนะครับคล้ายๆแบบว่า ไปอ้อนวอนไปพูด เชิญชวนขอให้เขามา สร้างกุฏิให้อะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยการขอโดยที่เขาแบบไม่เต็มใจที่ว่าเขาจะเอาเงินมาสร้าง แต่ว่าเป็นการขอเขาอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าภิกษุรูปนั้นก็ อาบัติสังฆาทิเสสนะครับผมนะครับข้อที่7นะครับ ข้อที่7คือห้ามภิกษุ สร้างวิหารใหญ่ โดยที่สงฆ์ไม่ได้กำหนด ข้อนี้จะคล้ายๆข้อที่6นะครับแต่ข้อนี้ข้อที่7เนี่ย จะเป็นลักษณะที่ว่า ภิกษุรูปเนี้ย คือมีเจ้าภาพละ มีเจ้าภาพจะมา สร้างศาลาแล้วสมมติมีเจ้าภาพจะมาสร้างศาลาวัดละ แต่ทีนี้มันก็ต้องเกิดการ ทำอะไรที่มัน จิตจะเป็นจิตจลักษณะคือ ขอทางด้านของคณะสงฆ์ว่าควรสร้างตรงไหน ไม่ใช่ว่าไปสร้างตามอำเภอใจอะไรอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยอนุญาตหรือยังถ้าเขาไม่รับรู้ ไม่ได้อนุญาตอันนี้ก็ถือว่าภิกษุรูปนั้นก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสส นะครับผมอันนี้คือข้อที่7นะครับส่วนข้อที่8นะครับข้อที่8คือห้ามภิกษุ ใส่ร้าย ปาราชิก กับภิกษุรูปอื่นที่ไม่เป็นความจริง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือ อย่างเช่น เราไปหมั่นไส้พระอีกรูปหนึ่ง ใส่ร้ายเลยไปพูดกับพระรูปอื่นเลยว่า ปาราชิกก็ว่าพระรูปเนี้ยขโมยของ พระรูปเนี้ยขโมยของมาหรือว่าพระรูปเนี้ย ไปฆ่ามนุษย์มาอะไรอย่างนี้ให้ คนอื่นเนี่ยเข้าใจว่าพระรูปนั้นเนี่ย ปาราชิก โดยที่ไม่ใช่ความจริงอันนี้ก็ถือว่า พระรูปที่กล่าวหาเนี่ยก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับ ส่วนข้อที่9นะครับ ข้อที่9เนี่ย คือห้ามภิกษุ อ้างเลขโจทย์ ด้วยปาราชิกที่ไม่เป็นความจริง อันนี้อาจจะแบบว่างงๆหน่อยนะครับอันนี้จริงๆเนี่ยก็คือ คล้ายๆกับว่า เราไปหาพยานอ่ะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ยังไงดีอะ เราไปจ้างวาน ผู้หญิงไปจ้างวานผู้หญิงนะครับมาเป็นพยานเพื่อให้ชี้ บอกที่พระที่เราจะใส่ร้ายอ่ะ บอกว่าเนี่ยพระรูปเนี้ยมีอะไร มีเพศสัมพันธ์คือมาเสพเมถุน กับผู้หญิงคนนี้ ไปจ้างวานไปหาพยานมาอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ย นะครับมันอันนี้มันจะคล้ายๆกับข้อที่8นะแต่สรุปแล้วเนี่ย ข้อที่9เนี่ย ถ้าเรา ทำแบบนั้นก็คือยกตัวอย่างก็คือไปจ้างวานคนอื่นให้มาเป็นพยานให้มาช่วยกล่าวหา อัน พระรูปอื่น ให้ คนอื่นคิดว่า พระรูปนั้นอาบัติปาราชิกเนี่ย พระรูปที่กล่าวหาเนี่ยก็ ถือว่าอาบัติสังฆาทิเสสด้วยเช่นกันนะครับ ข้อที่10นะครับข้อที่10ก็คือห้ามพระสงฆ์ทำให้สงฆ์ แตกกัน คล้ายๆแบบว่า พูดไปพูดอะไรก็ไม่รู้ กลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยทำให้แตกกันแตกกันหมายถึงว่าแตกกันถึงขั้น ไม่ลงรอยกัน ไม่เข้าโบสถ์ ด้วยกันถ้ากลุ่มนู้น เข้าโบสถ์ กลุ่มนี้ไม่ไป อะไรอย่างนี้ ก็ถือว่า ต้อง อาบัติสังฆาทิเสสนะครับผม ข้อที่11นะครับ ข้อที่11ก็คือห้ามภิกษุ เป็นพรรคพวก ของสงฆ์ที่ทำให้แตกกัน เหมือนกันสมมุติว่าเหมือนพระรูปเนี้ย กำลังไป พูดใส่ ให้พระอีกกลุ่มหนึ่งอะ แตกกันจะทะเลาะกันอะ แล้วเราก็ไปเห็นดีเห็นชอบกับไอ้พระที่ทำ อันนั้นด้วย อันเนี้ยก็ถือว่าเราก็ต้องอาบัติ สังฆาทิเสสตามไปด้วย นะครับ ข้อที่12นะครับห้ามภิกษุ เป็นคนว่ายากสอนยาก อันนี้จะสไตล์ อันนี้มันจะ ก้ำกึ่งนะ ว่ายากสอนยากกับคนที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่ คือห้ามภิกษุเป็นคนว่ายากสอนยากเนี่ยหมายความว่า พระ รูปเนี้ย คล้ายๆแบบว่าไม่ฟังใคร เก๋า แบบว่าคล้ายๆแบบยิงหรือว่า อินดี้อ่ะแบบไม่คุยไม่ฟังใคร พระผู้ใหญ่มาเตือนไม่ฟัง ไม่ทำตาม อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าว่ายากสอนยาก ก็อันนี้ก็ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะครับส่วน ข้อที่13ข้อสุดท้าย ห้ามภิกษุ ประทุษร้ายสกุล ประทุษร้ายสกุลในที่นี้นี่ก็จะ คล้ายๆกับว่า ไปทำให้ ญาติโยม มองพระสงฆ์ไม่ดีอะไรประมาณนี้ อย่างเช่น ไปเล่นกีฬาเขาไปเตะบอลเตะตะกร้อ กับญาติโยมไม่ใช่พระนะ คือพระเนี่ย พระรูปหนึ่งเนี่ยไปเตะบอลเตะตะกร้อ ไปทำให้แบบว่า ทำให้ญาติโยมเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์อะไรอย่างนี้หรือว่าเสื่อมศรัทธาในศาสนาพุทธ ประมาณเนี้ย อันเนี้ยก็ถือว่า ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส เหมือนกันนะครับ อาบัติสังฆาทิเสสเนี่ย มันมีทั้งหมด13ข้อนะครับ ถ้าสมมติใครที่ ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว วิธีการแก้ต้องอาบัติสังฆาทิเสสเนี่ยก็คือ การ อยู่ปริวาสกรรมหรือว่าการอยู่กรรมนะครับผมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมีคร่าวๆนะที่พูดไปนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับแต่ว่าก็ เอาเป็นว่าให้พอเข้าใจโดยสังเขปก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็ได้บุญได้กุศลทุกท่านแล้วกันนะครับสาธุสาธุสาธุธรรมะสวัสดีครับ